งานสงกรานต์ครับ ผลงานอยู่ ตำบลดอนอารางอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้เรามี นะครับวันที่สิบสามเมษายนนะครับวันปีใหม่ไทยกับสงกรานต์ นะครับ สนุกสนานตามประเพณีไทยนะครับเนาะ รถหลายครับช่วงนี้รถหลาย ครับเบิ่งรถครับ รถหลายรถหลายครับรถหลาย
ปืด ก้อนไหม
โอ้
โอ้ยเรียนน้ำเมีย จอดถาผมไหม
ไอ้นมนมขางนึงแตกก่อนเด้อ นมน่ะนมผู้สาวแตกแล้ว
ประเพณีอีสานบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับรถหลายครับรถหลายครับตรงนี้วันแรกครับเป็นวันแรกของงานสงกรานต์นะครับเนาะ ครับของตำบลดอนลางนะครับเนาะ
นมนายสุภาพ
ครับรถหลายเล่นกันแบบประเพณีอีสานบ้านเฮา
พ่อไปไหนไม่สุภาพ
ครับครับรถหลายครับรถเขาก็เล่นกันทุกคนนะครับเนาะ
อ่าเดี๋ยวรอกันนะ